สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด เกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กเนี่ยเพิ่นไปออกรายการรายการหนึ่งครับพี่น้องนะครับ เป็นรายการทีวีนะครับ ช่องเวิร์กพอยต์ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มีบางช่วงบางตอนตอบคำถามนักข่าวนะครับ ตอบคำถามพิธีกรครับพี่น้องนะครับ มีบางช่วงบางตอนลาวก็ตอบว่าเป็นหยังค่อยแต่งหญิงประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ลาวก็บอกว่าแต่งหญิงเนี่ยเป็นเก้ไฟเนี่ยมา 5 ปีแล้วประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับเนี่ยดี FC เนี่ยมักนะครับ ก็เลยได้ค้นพบว่าการแต่งหญิงเนี่ย FC ก็ชอบเหมือนกัน เรตติ้งแรงประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มีเพจข่าวต่างๆนะครับ เพจข่าวชื่อดังนะครับ บางเพจเนี่ยเพิ่นก็เอาไปลงคือกันครับพี่น้องนะครับ ทำให้ FC ของบอสบิ๊กเนี่ยเดือดสุดๆนะครับ แล้วก็บ่พอใจครับพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่าทัวร์ลงยับเลยนะครับ หลังจากที่เพจอีจี้ของแท้นะครับ เพิ่นเอามาลงและพาดหัวแบบซี่นะครับ บอกว่า โห นักข่าวพาดหัวอย่างตึง แวะอ่านคอมเมนต์จ้านะครับ แล้วลาวก็แปะรูปในส่วนของเพจข่าวที่พาดหัวนะครับ ก็คือว่าเพจคมชัดลึกครับพี่น้องนะครับ เพิ่นพาดหัวแบบซี่นะครับ บอกว่าดาวเด่นวงการหมอลำ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ 5 ปีที่ค้นพบตัวเอง มีความสุขกับการแต่งหญิง เคลียร์ดราม่าเมียเก่า ก็ขอให้อยู่คนละที่ คือต่างคนต่างอยู่ อยู่ใครอยู่มันประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ลาวก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ พาดหัวคมชัดลึกนะครับ FC เดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เข้าไปอ่านแล้วก็บอกว่าบางคนบางท่านเนี่ย FC ขาจรเนี่ยครับพี่น้อง เพิ่นเข้าใจว่าบอสบิ๊กเนี่ยค้นพบตัวเองเป็นเพศที่สองหรือไม่ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ป๊าด หลังจาก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เห็นเนี่ยเดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับ บางท่านก็บอกว่าค้นพบตัวเองงั้นเหรอ เขาแต่งเพื่องานหรือเปล่านะครับ บางคนก็บอกว่าพาดหัวปั่นมากสำนักข่าวนี้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าพาดหัวแบบนี้เสียหายนะ เอาจริงๆนะครับ แล้วก็ FC ก็เห็นด้วยนะครับ ใช่ บอสบิ๊กเสียหายมากๆนะครับ บางคนก็บอกว่าเขาแต่งอะไร ก็ไปดราม่าเขา เขาจะเป็นหญิงเป็นชายก็แล้วแต่เขา สิทธิ์ของเขานะครับ อันนี้ก็แม่นครับพี่น้อง ส่วนอีกคนหนึ่ง FC ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพาดหัวข่าวแบบนี้ ส่งหมายสันได้ไหม ป๊าด พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า แบบว่าใส่เต็มๆ เลยนะ แบบนี้ใส่ไข่นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ FC บอกว่าพาดหัวเหมือนอยากให้คนเข้าใจว่าบอสบิ๊กเป็นผู้หญิงเลยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเขาแต่งเพื่องานจ้า ไม่ใช่แต่งเพื่อค้นพบตัวเองนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าใครฟังรายการจบเนี่ย บอสบิ๊กไม่ใช่บอกว่าค้นพบตัวเองและเป็นเพศที่สองนะ ป๊าด นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC เดือดสุดๆ นะครับ เอานั่นแหละ ทุกท่านมีความเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ